เขาเริ่มทยอยถอกแล้ว ช่วงนี้ยังบ่ออกพรรษาครับ ช่วงนี้ยังไม่ออกพรรษานะข้าวก็กำลังจะออกรวงแล้ว นี่สอดพ่อบ่อพี่แว่ พวกนี้มันเป็นเขา เขาเขาเขาดอ คันเขางั้นมันสิยังยังบ่ออก ข้าวดอ
ยำสุริยายอแสงฟ้าแดงตะวันคล้อยต่ำกินข้าวอิ่มแล้วน้องแก้วก็อาบน้ำผัดแป้งแต่งตัวงามล้ำค่อยพี่มาตามสัญญา บ้านเนื้อเขาเล่นรำวงแสมองสนุกเฮฮา พวกหนุ่มก็ผัดหน้าขาวให้ดักผู้สาวยักคิ้วหลิวตาเสียงดนตรีมันขึ้นดังก้องติ้งนองนองติ้งนองนอง ตีแต่เล่นเล่นต้อยตีต่อยเล่นเล่นแต่ ตีแต่เล่นเล่นต้อยตีต่อยเล่นเล่นแต่ ปาละแม่นทอนทอนทอนปานละแม่นทอนทอนเสียงกลองโยนเย้าใจแต่ที่ไหนพี่จึงบอกมา เบิ่งไปทางบ้านใต้ผู้ใดเดินมาแล้วว่า เสียงยำใบไม้นึกว่าอายมา ที่แท้ก็ควายสีขาบ่ใช่พี่ยาของเฮา แม่นแต่ก็พูดกันหลายลิ้นชายตวัดถึงหู เปิ้นบอกให้ผัดหน้าไว้จะได้ มารับน้องไปนั่งดู ลงเสน่ห์ผู้สาวบ้านใด ติ้งน้องน้องติ้งน้องน้อง ไอ้จริงบ่เล่นมาหาทิ้งข้าให้นั่งเจ็บใจ ตีตายเล่นเล่นต้อยตีต่อยเล่นเล่นตาย ปาละแม่นทอนทอนทอนปานละแม่นทอนทอนเสียงกลองโยนเย้าใจ แต่ที่ไหนพี่จึงบ่ มา